โอ้ย สบายดีน้องเตี้ย
สบายดีน้องเตี้ย ได้หามาแทงดากเดี๋ยวนี้เด้อ
ฮะ
อยู่ผู้เดียวไข้
นอนห้องน้ำพุ่น
นอนอยู่ห้องน้ำพุ
อ้าว คือไปนอนอยู่ห้องน้ำ
มาหาหลานบ่เห็น
ซัก
ฮะ
โทรหากมา ซักเลย
ออกเมื่อเกลือมาน้อยมาผัววินหัว อยู่นอนอยู่ห้องน้ำ
ไปชวนประตู หากมาวาง 3 โมง
ห่างออกมีแต่เลือด
เอาแก้ออกน้ำไผ่บ่แขนไหนล่ะ
ประตูว่ามันแม่น
มันหลายโพด
ไปโรงเรียนไปซัก
เออ เอาไว้จักข้างละเส้นสองเส้นนี่ก็พอ
เสียเงินให้ครู
เนาะ มานอนเฮือนใหม่ไปเป็นไข้บาดนี้ เป็นจั่งใดเมื่อคืน เป็นคืนหรือว่าคือเป็นเช้านี่
หาก็เป็นวันแรกนี่ มัน 11 โมง
เสียบก้นบ่ ไปเสียบก้นบ่ เออ ไข้แน่ละบาดนี้
กินยายันมันบ่ลง
กินยาส่วนหลายมันบ่อยากลงได้
มันเคยซัก
ป้า พี่น้องเอ้ยเนาะ ใบยอ ปงยอดใหม่ เขียวหุ่มๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ใบไม้ใบตอก สดชื่นเบิกบาน พี่น้องเอ้ย บาดนี้เนาะ เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ หรือว่ายามไร่ยามนา พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงตอนแลงๆ เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ผู้กกหมากเค็ง พี่น้องเอ้ยเนาะ อันต้นหมากเค็ง พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นหมากเค็ง มีดอก พี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ ไป สาเดี๋ยวเราเข้าไปหาทางน้องเตี้ยเพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ย ถามไถ่ทางน้องเตี้ยเพิ่นก่อน เป็นจั่งใดเนาะ ทักทายสบายดีเด้อ สบายดีตอนค่ำยามแลง พี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกคือเก่า พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดเด้ เฮือนใหม่นี่เนาะ แปลนจ้างป้างบาดนี้เนาะ อ้าโธ่ พี่น้องเอ้ย เงียบแท้เด้ โอ้ยสบายดีน้องเตี้ย
สบายดีน้องเตี้ยได้หามาแทงดากเดี๋ยวนี้เด้อ
ฮะ
อยู่ผู้เดียวไข่
นอนห้องน้ำพุ่นฮะ
นอนอยู่ห้องน้ำพุ
อ้าวคือไปนอนอยู่ห้องน้ำ
เอ้า
มาหาหลานบ่เห็น
ซัก
ฮะ
ประตูหากมา
ออก
ซักเลยวินหัว
ออกเมื่อเกลือมาน้อยมาหัววินหัวอยู่นอนอยู่ห้องน้ำ
หากมาที่ชวนประตู หากมาวาง3 โมง
ห่างออกมีแต่เลือด
เอาสร้างว่าแท้
ประตูว่ามันกินอันนั้น
กินน้ำหวานจักบ่
น้ำหวานหลายบ่ กินสองกวดเมื่อเช้านี่แหละก็มาก็กินอีกกวดหนึง
กวดน้อยนี่เด้กวดน้อย
บ่น้ำหวานน้ำส้มน้ำหวานน่ะมันอยาก ส่วนหลายมันอยาก
นั่นแหละ
อ่า บ่ได้
เป็นห้า
บ่แจกคือว่าได้แจกบ่แจกก็มันเอาอย่าไว้หลายเลยเด้อเอาไว้อันให้หมู่กินนำเด้อ
มัดแล้วนะ
เมื่อแต่นะออกหมูกินน้ำเมียน
บ่ได้บ่ เอ้ยใช่ว่าเขาว่ายัง
แล้ว
ขนมเพิ่น
อยู่จักหน่อยเดี๋ยวสิ
กินแอบหนึ่ง
กินอีกเดี๋ยวเป็นไข้เด้อ
เบิดแล้ว
บ่ได้
เลยยายพวกเมียนร่างกาย
บ่ได้คือยุงหลายแท้บัดนี้
แม่น
อยู่แป้นไปลูก
ลายเด้ยุงไงเนี่ยใหญ่ๆ
อยู่
ป้าไปอยู่แจ้งบ่วะ
ก้มเอา
ชักยา
เออ
สักยาหากมาที่สัก
ชักยายังเจ็บอยู่
บ่เฮากินน้ำแรงน้ำส้มน้ำแรงน้ำส่วนหลายมันอยากเป็นไข้แหละคือมานั่งอยู่พี่ละ เออคนมาบ่ได้บ่เครื่องอ่ะ
ยัง มันทันว่ามา
ฝนตก
อ่ะนม
ฝนตกก็ลงมือ
ถือว่าซื้อมาถูกอยู่มื้อนี้เนาะ <laughs> ซื้อนมมา เออ
เพิ่นกินแต่เช้าเพิ่นไปโรงเรียนแล้วเพิ่นบ่ได้กินข้าวเลยกินตัวนั้นก่อน แล้วเพิ่นบ่อยากเขามันเขาบ่เข้าท้องกระเพาะขึ้น
อืม
แล้ววินหัวเลือดขาว หากมาที่สักน้ำวันพระ
เป็นไงเป็นจั่งใดตอนนี้เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
ไปหาอยู่
แก้ออกน้ำไผบ่แขนไหนล่ะ มันหลายโพด <laughs>
ไปโรงเรียนที่เช้า
เออเอาไว้จัก ข้างละเส้นสองเส้นนี่ก็พอ
เสียเงินให้ครู
อืม น้าวมานอนเรือนใหม่ไปเป็นไข้บาดนี้ เป็นจั่งใดเมื่อคืนเป็นคืนหรือว่าคือเป็นเช้านี่
หาก็เป็นบางแรงนี่มัน11
เป็นว่าเว้นนี่
โมง มา
เสียบก้นบ่ไปเสียบก้นบ่
เลย
เออไข้แน่ล่ะบัดนี้
เลย
กินยายันมันบ่ลง
กินยาส่วนหลายมันบ่อยากลงได้
เพิ่นเคยซัก
เคยซักยาครับผู้ใดเคยซักยาก็เซากับซักยา
ประตู
ไปชักแต่ละเทื่อ
ว่า
กินยาถ้าเฮากินบ่อันนี้ดีมันก็บ่เซาถ้าเฮาบ่กินแบบ ถ้าเฮากินเราก็ต้องกินแบบอัน หลายๆซี้หั้นนะกินให้มันตรงเวลาเลย ฮอด4ชั่วโมงได้กิน4ชั่วโมงได้กิน
ก็สิกิน
พวกบ่นอนเสียเตียงผมว่านอนรีอยู่ห้องน้ำไปให้ มาเอ้า เป็นยัง
บ่ไปโรงเรียนบ่จ๊ะ
ไปแต่เช้าไปส่งเพิ่นเลย ฝนตก
คือบ่อยู่ในห้องพู้น คือบ่อยู่ห้องน้ำไปฮากบ่ จะลงมาฮากบ่ อ่า พู้นน่ะโอ้ยุงหลายแท้นี่ย้านแต่ยุงแท้ซื้อยากันยุงมาจูดนำห่า
ตัวมันทัน
พอมันพายได้
เมื่อลก ยามันมาแป้งหัวว่ะ อยู่เด้อว่ะอยู่ลินน้ำอยู่นี่ละ พอคนลินอยู่เตียงนี่แหละมาแบบบ่เห็นเพิ่นไปซ่องอยู่ห้องน้ำแบบนอนแอบแรก
อ่า โอ้ยุงป่าเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่เนาะ
นุ่งหลายโตใหญ่ใช่บ่
อ๋อบ่เนี่ยกลางมุ้งเด้อล่ะแล้วจะไปนอนกลางมุ้งเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
คือตัวใหญ่แท้นี่
ดีเลย
เออ ให้กลัวแมงวัน เนาะ
มันแห้งมัก
อ๋อ
อยู่ดง
เกี่ยวมันครบเขาได้หนีตัวหนึ่ง
เพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นอยู่สวนพุ่นเพิ่นบ่มี
เป็นได้ไฟเปิดเป็นนะบ่
เปิดแล้ว
เปิดก็
เปิด
บ่อยากลุกขึ้น
เพราะว่ามันคือ
มันตายอันหนึ่ง
หืม
มันตายอันหนึ่ง
มันตายอันหนึง
เลย
คือว่าตายอันหนึงไฟมันบ่เข้าแล้วบ่จัก
มิตีมัน
บ่แม่น บ่แม่นมันตายแล้วเราต้องเอาไปตากแดดซะก่อนให้มีไฟ
ไม่ได้ไปต่อเขาไปทางนู้น
อืม
เพิ่นฮ้อนเพิ่นนี่เพิ่น โทรหา <laughs> โทรหาเช้านั่นเพิ่นว่าเดียวเดียวเพิ่นว่า อดเอา
<laughs> พี่น้องเอ้ยไฟฟืนไฟฟ้าก็บ่มีบัดนี้เนาะ หลายๆบาดนี่พี่น้องเอ้ยมาอยู่ร้อนได้บาดนี่ร้อนอยู่บ่เมื่อคืนนี่
เพิ่นอื่นมืดช้ำคืนนี้
อ๋อ
อืม แต่ว่ามันก็ คือว่าแหละฝนตกอยู่เนาะถ้าว่ายามฝนตกก็บ่ร้อนปานใดยามร้อนก็ยามฝนบ่ตกมันก็ร้อน
เดี๋ยว
อืม
ประตูเอาไฟก้อมาว่าสิ หลวงพ่อเพิ่นว่า ตอนนั้นมีโม่ก้อนเพิ่นว่า ซ้ำๆมีผงเตอร์
มันจะต่อมากกับไปถึง
ตาเพิ่นบ่ถึงประตูว่าคือเรียกว่าสิฮอดพุ่น
คงเตอก็เราต้องได้ไป คุยกับอันเพิ่นก่อนจั่งเพิ่นจั่งสิเดินเรื่องให้
ผงเตอร์ยัง
สมมุติว่าเราตกลงเอากับเพิ่นแล้วเพิ่นสิไปเดินเรื่องให้เราคงเตอ
บ่ออกเพิ่นว่ายังบ่ออก
หั้นน่ะ
ถ้าออกมาได้ได้ต่อ
ฮะ
ผงเตอร์ยังบ่มี
ยังบ่มี
ยังบ่มี
อ้าวบ่มีจั่งใดคือจั่งว่าคงสิ
หมอแบง หมอแบงยังบ่มี ต่อ
พู้นแหล้วพู้นลักอยู่นั่นแหล้วบ่คือเรือนแม่อุตสาก็คือจั่งว่าได้อยู่
ครับเพิ่นทำ เพิ่น แชทมา
เพิ่นส่งมาว่ายังบ่ได้บ่มี ยังบ่มีอันจังหมอแบ่งโครงการ
โอ้
เราต้องบ่ เราก็ต้องยื่นเพิ่นก่อนเราตกลงเอากับเพิ่นก่อนเพิ่นจั่งเดินเรื่องให้เพิ่นจั่งสิยื่นขอมาให้เราหั้นนะ ชาแต่เก่าว่าถ้าสิบ่แสนเคยเข้ามาให้แต่ละคนน่ะแต่ว่าเราตกลงเอากับเพิ่นแล้วเพิ่นก็ยื่นกงเตยให้เรายื่นเดินเรื่องให้หั้นนะ
เลยใส่ลักดินอยู่นั่น มันเอ็นลัก
อ่า
เป็นบ่วิดหักรถ
เป็นได้นอนคืนนี่นอนหลับดีบ่ หลับดีบ่คืนนี่ หึ
รับอยู่
หลับอยู่
โดย
นอนห้องใด
นอนห้องนี้
นอนผู้เดียวอยู่บ่
เปิดประตู
เออนอนผู้เดียว <laughs> เก่งแท้นอนผู้เดียว
ประตู เราไปนอนนำแม่ตู้ เอานอนคนเดียวตอนดึก
อืม จะนอนจะรู้ได้นอนห้องนี้บ่นี่ เออพาว่าไปเบิ่งแหน่ไปพาว่าขึ้นเบิ่งแหน่ โอ้ยน้องเตี้ยนี่เนาะ เฮ็ดหยังทางนี้ก็ดูกลัวๆอยู่นี่
ทั้งนี้ก็ที่เขา
อื
นี่
ม
จะกินอย่างนี้แบบนี้
หยังนี่
ที่มันเหลือเนี่ย
อุ่นบัดนี่
โดย
โธ่ของกินคือสิเหลือหลายอยู่เมื่อวานนี่เนาะ
โดย เหลืออยู่อันนี้นั่นก็ยังแต่ว่ายัง
เลือกกับยายโมน
เหลือก็คือว่าแล้วเราก็
พอหมู่
ยายลูกหลาน
แบ่งเอื้อยแบ่งน้องแบ่งลูกแบ่งหลาน
ห่อ เออ
อ๋อ
ดีแล้วได้ทั้งมาอิ่มท้องแล้วก็ได้มาห่อมานำพร้อม
โดย โดย
ก็มีตู้ยาย
<laughs>
แบบนี้แหละ
ลูกหลานว่ากินบ่หมด
เออ
ข้าวก็เพิ่นมื้อนึงหลายเพิ่นก็ยายลูกหลาน
เออ
อำเภอพุรณะพุรณะยายแถวนี้แหละ
อื ม
แถวอยู่ใกล้กันนี่แหละ
อื
ถึงสาวเพิ่นถึงตะเตีย
ม อืมอืมอืม
สาวโม คงหนึ่งข้าวมันหลาย
พอดีได้เตียงนี่ก็เนาะพอได้มาวาง ในอยู่ในกิน
โดย
วางอันนี้พี่น้องเอ้ย วางไปก่อนท่านก็ไว้ได้ก็นั่งเด่นอันนั้นก็เนาะ
โดย
ในห้องนี้เด้จ้ะ
ในห้องอันเดียวจังเฮ็ดข้าวไหม้
เก็บ เออห้องเก็บเครื่องเนาะ
แม่น
เอ
เวลานี่ก็เข้าหัน
อโธ่
เวลาเฮานี่อย่าฮุบเข้าหันเด้
พี่น้องเอ้ย คักแน่เข้าก็บ่ได้หลายบาดนี้
โดย
<laughs> มืดแท้นี่เนาะ
หลายอยู่
เออเด้อ
นี่
อ่า
จะไปเลย
มันก็มืดเลยทั้งหมด
เบิ่งก่อนโอ้ต้นกล้วยนี่ก็ยังซื่นอยู่นี่ เอาไปปลูกพี่สามมื้อเอาไปปลูกต่อเด้อ
โดย
มันก็ยังได้อยู่ได้นี่
เออมันก็ชื่นเฮือนชุ่มเย็น
อ่า <laughs> อ่า ฝันยังอยู่บ่แล้วเมื่อคืนนี่
ดีอยู่
ฝันดีอยู่บ่
โดย
อ่า
ยังบอกสามโตใช่
โอ้หักแล้วจ้ะ
อ้าวได้กระปูเพิ่นให้
<laughs> โอ้
สามโตเลย
ให้ชามโตเลยพุ่นน่ะพี่น้องเนาะ เออโตใช้ น้องเตี้ยเด้ เปิดไฟดู <laughs> เอายังเปิดไฟ เออพี่น้องเอ้ย มืดแท้เนาะ เอามุ้งคือน้อยแถวน้องเตี้ย
จำนี่แหละ
ซำนี้บ่นี่
โดย
โอ้ยมันก็ยากแล้วนี่บ่ได้บ่ได้แบบนี้เอาใหม่ มันต้องเอาเต็มห้องโลดมันจึงนอนสบาย เอา6 ฟุตโอ้ยมันน้อยดิอันนี้ โอ้ยบ่เลยคือว่ามันใหญ่เลยอันนี้
ทำกันกับจะนอน
พอดีกับที่นอนบ่
โดย
เออ อ่าๆ รูปพระอาจารย์คือบ่ตอกไว้ ไว้ทางนี้ล่ะ
ว่าอยู่ห้องนอน
บอกว่าต้องเยี่ยมมันนั่นโพด ตากไว้นำได้บ่ไฟแสงอาทิตย์ก็ซะมันบ่มีไฟได้บ่ได้ หุ่งอยู่บ่ได้ ไส
มันถือกันกับไพ่ของเจ้า
โอ้ยยังใส่เอ้าคือบ่ถูกว่ะ คือบ่ฮู้ ฮะ คือบ่ฮู้ คือกดบ่ได้แต่ละอัน
รู้แล้ว มันอยู่บนแจ้ง
ฮะ
มันนี่
มันแม่นในหมุนมันอยู่บ่นี่
แม่นแต่
คือบ่
มันเปิดตอนแรก
ปกติเราเปิดก่อนก็ได้นะแต่เก่า
ได้อยู่แต่มันถือแสง
บ่มันมีเวทอยู่เลยล่ะ เราเปิดก่อนก็ได้แต่เก่า บ่ฮู้ เบ็ดบ่เข้าบ่จักฝนตกบนมือมื้อนี้
มันตัวของในตู้ไปจักไหน ตัวนั้น
เออพับไว้เลยเห็นบ่หม้องนอนจ้ะ
เออ
อันผ้าและพับไว้อุ่นบ่นอนอุ่นบ่
อุ่นอยู่
อุ่นอยู่ เออคักปานหยังพี่น้องไอ้บาดนี่
ไอ้มันมีบอลเข่านี่นะ
ใช่ มันมีหม้องเข้าหม้องออกอยู่บ่พี่เข้าอยู่พี่ ได้นอนเฮือนใหม่แล้วจิกไว้เออจิกบองไว้ข้างมันน่ะบ่ให้ยุงเข้า คักๆห้องนอนผู้สาวนี่ต้องเอาละเอาไว้ <laughs> เอาไว้นั่นเด้อ เก็บเป็นดีๆพี่น้องเอ้ย ไปลงไป ระวังสายนี่หนีบโอ้ย ระวังประตูหนีบด้วยล่ะเด้อนี่นะมันขาดเด้ ของเลยนี่ โอ้โต โอ้ย เห็นมะกล้วยแล้วอยากเด้ <laughs> โอ้ยเนาะมันจะแซ่บแท้ <laughs> เออเนาะมุ้งอย่างน้อยไม่เรื่องมุ้ง เออ เนาะเอ้ย ประมาณนี้เนาะโอ้โต บรรยากาศก็ยามแลงๆก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยมา หาน้องเตี้ย เต็นเพิ่นมามั่งวานนี่บ่
แม่น เพิ่นมามั่งร้านนี่แม่นบ่แสนจ่ายเงินให้เพิ่นน่ะบ่
จ่ายแล้ว บ่ซั่นไปจ่ายแล้วเมื่อกี้นี่ 500,000พี่น้องเอ้ย ไปจ่ายเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
ปวดห้าง
หืม
ห้างอีกเลย
เอ้า
บ่ได้กินข้าวมันก็ปูนท้องนะกิน เนื้อหวานหลายนั่นนะ
กินข้าวกันบ่
กินข้าวลงไป จึงมันสิอยู่
สิกินบ่ลูกเขา
ท้อง
มีหยังกินจ้ะ
กิน
คั่วมากะลังเลยกินบ่ กินกระปุ่นบ่ล่ะ
กินข้าวท้องหน่อยนึง
กินบ่กระปุ่น
คือบ่กินข้าวอะนะกินพุ่นยามมันอันปุ่นท้องพุ่นน่ะ
กินข้าว
กินข้าวแล้วล่ะ
หุ้งนะ
กินข้าวเจ้าเนาะ
กินข้าวเจ้ากินแล้ว
อืมข้าวเจ้าแล้ว
อันนี้ยังบ่กินหรอก
ฮะ
แต่เป็นพอมาตู้
บ่ต้องถ่าพอตู้นะ
กินรสกินรส
เออสิถ่าประตูเฮ็ดหยังล่ะเจ้าอยากก็กินแหละ
มันบ่ได้กินข้าว
กินรส ตักกินรส กินให้มันเช้าท้องนะ
มันบ่กินข้าวลงมันบ่ได้เช้าเลยท้อง
มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเพลครับมื้อนี้
กินแล้วก็เพื่อนะ
บ่ฮะ บ่ฮะ
บ่มียาใช่บ่ก็บ่มียาแก้วินซ้ำ
สักแล้วมันจะค่อยลงหั่นแหละกินข้าวเข้าลงไปก่อน
กินแล้วก็นะ
บ่ได้กินข้าวเพลนะมื้อนี้กินขนมซบหนึ่งกับน้ำมันนั่นในตอนนี้
เราต้องกินลงหลายๆด้วยบ่เป็นหยังดอก
เป็นน้องจะบอกกินข้าวกินอยู่
กินข้าวบ่ปูนท้องหรอก ชิ้นยังอยู่คือเก่ามันบ่
ฟังเบิ่ง หากยาซักแล้วเนาะ
สักแล้ว
แล้ว
ซักยาดียังก่อ
มันดีกับกระเพาะ
เอ้า เจ็บท้องรู้ได้เป็นแบบใดเป็นวินหรือเป็นจั่งใด
เจ็บคอ
เป็นวินเจ็บคอ
มันไข่พร้อมได้ป่ะเสีย
อ๋อ
ไข่เพาะ
มันไข่เลย
เป็น
มันมอขยามเบิ่งว่ามันไข่ไข่ขึ้นชู
เป็นไข้ เออ
มันเลือดข้าวแล้วมันเกี่ยวแก่กับกระเพาะ
เลือดขาว
อุ้ย ยุงโอ้ยจะเป็นตายเนาะ
นี่มากินอยู่ที่แป้นพี่
ใส่มะขลังนี่เนาะเอาบ่
หมวก
เอาตัวใด
กินแล้ว
ใส่ซอสน้ำปลาก็ได้กินอย่างง่ายๆอ่ะ
กินตัวใด
อ่า
กินน้ำปลาเลย
กินตัวนี้บ่
เออเออใส่ ต้องบ่มีซอสบ่
ข้าวเย็นก็น่ากิน
บ่มี
เอาน้ำปลาก็ได้ มันจังแซ่บสุดท้ายกินว่าซี่แหละมันจะง่ายๆ
มันแป้นพี่ยุงหลาย
ข้าวเย็นพูด
หืม
มากินข้าวเย็นหัว
มีข้าวเย็น นี่ร้อนๆนี่ แซ่บแหละหุงข้าว น้องหมูบ่ได้อยู่เรือนบ่
น้องโมไปแล้ว
พุ่นละ12 โมงพุ่นละมาคืนนี้มา
อ๋อเออเลิกปานนั้นพู้
แม่น
อ๋อไปฮอด12โมงจังมา
แม่นคืนนี้ก็12 โมง
อ๋อโธ่กล้าไปกล้ามาผู้เดียวอีกเนาะ
ลูกก็ถิ่มเมียนนั่นนั่นแหละ
จากแล้วมื้อนี้สิบ่มามื้อนี้ บ่ที่
ปอ
ไปทำเนี่ย
โธ่ ข้าเนาะน้องหมู เนี่ยข้างเรือนมันก็ต้องพริกบ่น่ะ
พริก
ปองามอีหลีเนาะ
ต้นพริกงัวบ่ได้กินเลย
เออ
งัวลังเขาก็บ่กิน
ย่านบ่ย่านมันเป็นต้นหมากพริกที่ว่างัวบ่กินน่ะนะ
บ่แต่พริกหยังก็บ่กินกินแต่กกมะเขือ
อื
งัวเขตนี่น่ะบ่กิน
ม
เมื่อละ12บ่เหลือหยังเลยแหละ
มันยังอะเผือกบ่นี่น่ะ
เผือกอ้อย
เออ
แซ่บได้
โอ้ยเนาะ ຟັງເບິ່ງແຫຼະ ເປັນຈັ່ງໃດກໍປະຕູພາໄປຫາໝໍເດີ.
ໂດຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດກະ ຄັນວ່າ ຄັນຄືມັນກະວ່າບໍ່ເຊົາ ບໍ່ເຊົາງ່າຍ ເປັນອາການຜິດປົກກະຕິ ມັນເມື່ອຍແຮງກະໄປຫາໝໍ.
ໂດຍ.
ໄປຄລີນິກແຫຼະຈັ່ງໄວ.
ບໍ່ໄປ.
ມີແຕ່ບໍ່ຢາກໄປນະ ປ້ຳໝໍຊັ້ນຊິແມ່ນງ່າຍບໍ່?
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄດ໋ລະ ຖ້າວ່າເຮົາເປັນໄຂ້ບໍ່ ເປັນຫັ້ນນີ້ຜິດປົກກະຕິໃນຮ່າງກາຍເຮົານີ້ ເຮົາບໍ່ຮູ້ສາເຫດ ເຮົາຕ້ອງໄປຫາໝໍ ມັນຈັ່ງຊິເຊົາ. ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ໄປນີ້ ມັນກະແຮ່ງຊິ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ ມັນຕ້ອງໄປນະ.
ຄົບແມ່ຕູ້ ບໍ່ໃຫ້ແມ່ຕູ້ຈັບ.
ວ້າຍ ໃຜຊິເຮັດຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ເພິ່ນພາແນວມັນຊິດີຊິເຊົາ. ຢ້ານໄປສ້າງເຂັມ ໂອ້ຍ ຊ້ຳເຂັມ ບໍ່ແມ່ນເພິ່ນຊິແທງອັນນັ້ນດີໆດອກ.
ມັນວ່າແທງຈົນຄຸ້ງ.
ໂອ້ຍ ແທງຄຸ້ງກໍເຮົາບໍ່ຕ້ອງໄປເບິ່ງຕາມເພິ່ນແທງນະ ມັນກໍເຈັບແດ່ເດ້ ເຫັນວ່າລາວອົດເອົາແລ້ວບໍ່ ຊິບໍ່ຈັກເຈັບຈັກດິ.
ຢາບໍ່ເຈັບປານໃດດອກ. ເຂັມມັນເຂົ້າໄປກໍມັນກໍເຢັນເຈົ້າແລ້ວ.
ບາງເທື່ອຜູ້ນ້ອຍໆກໍຍັງໄດ້ຖືກແທງ ບາງເທື່ອຜູ້ນ້ອຍໆຍັງບໍ່ຈັກຫຍັງ ສ່ຳລູກພໍ່ຕ້າກໍຍັງຖືກແທງ ບາງເທື່ອ ແມ່ນ ຄັນວ່າເປັນໄຂ້ໄປນະ.
ໂດຍ.
ໝໍເພິ່ນກໍຍັງແທງ ຍັງບາງເທື່ອໃສ່ນ້ຳເກືອນຳອີກ ນ້ອຍໆກໍຕິດສຽບເຂົ້າໄປ ຕັ້ງເທົ່າໃດເຂັມກໍມີ ມັນກໍໄຫ້ຢູ່ ແລ້ວໄຫ້ມັນກໍເຊົາ ມັນເຈັບແຕ່ຄົນແທງແຕ່ວ່າຊີວິດຊື່ໆ ເພາະວ່າຄັນບໍ່ແທງຢານີ້ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຊົາແຮງກະຕິກແລ້ວ ແຮງຊິໄດ້ແທງຫຼາຍແລ້ວ ຄັນບໍ່ໄປ ແທງໜ້ອຍ ຊິມັກແທງໜ້ອຍ ຫຼືມັກແທງຫຼາຍເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ຄັນວ່າບໍ່ໄປ <laughs> ຄັນບໍ່ໄປແຮງໄດ້ແທງຫຼາຍແລ້ວບາດນີ້ ຕໍ່ໄປແຮງໄດ້ແທງຫຼາຍແລ້ວ. ມັນເປັນອະໄລໄປແທງໂລດ ລຳເຂັມນີ້ເຊົາແລ້ວກໍດີ ເຊົາໄປ.
ເພິ່ນມາແຕ່ໂຮງຮຽນວ່າຢູ່ແລ້ວ ປະຕູຊິເມືອເບິ່ງສວນມັນກ່ອນ. ປະຕູລົງຕະຫຼາດໄປຊື້.
ອໍ ຍັງໄປທົ່ງບໍ່ນະ?
ວ່າຊິໃຫ້ບ່າວແສນນະເບິ່ງ.
ອໍ ໂຕ ມັນບໍ່ໄດ້ບູດບໍ່ນະ?
ຈັ່ງຊິບູດຍັງໄດ້ໃສ່ນ້ຳແຂງວຽດ.
ຮະ?
ຕ້ອງເຮົາໃສ່ນ້ຳແຂງພື້ນເຮົາໃສ່ ບໍ່ບູດ.
ມັນບໍ່ມີກິ່ນບໍ່?
ເຮົາໃສ່ຕູ້ເຢັນມ້ຽນນີ້ແຫຼະ. ນີ້
ວ່າມັນບໍ່ບູດບໍ່?
ບ່າວແສນເບິ່ງ.
ເອີ
ຄັກ ຄັກ.
ບັດນີ້ເຮົາເຮັດໄດ້ຈ້ະບັດນີ້?
ຊິເຮັດໄດ້ ມີແຕ່ເຮົາກໍກິນ.
ອໍ ອຸ່ນ ບໍ່ໄດ້ອຸ່ນໄດ້ຫຍັງບໍ່?
ຊິອຸ່ນຫຍັງ ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ແຕ່ວ່າອຸ່ນນີ້ ແຕ່ວ່າອຸ່ນນີ້ເນາະ.
ໃສ່ຕູ້ເຢັນເດ້. ບໍ່ບູດ ມັນມີຕູ້ເຢັນ.
ເອົາວ່າເຮົາແຊ່ເຢັນໄວ້.
ແມ່ນ ໃສ່ນ້ຳແຂງເດ້.
50 โลบ่เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยจิตเฮ็ดแล้วอ่ะ
บ่แม่เพิ่นบ่ นึ่งข้าวอีก ที่คนก็ชอบแหละเพราะว่ายานะสามโพด
สิกินได้ บ่
เออ
กินไก่เตี้ยมาเตี้ย
น้ำอุ่นน้ำ
สิอุ่นน้ำ
ยังเอาไว้อยู่บ่มีอยู่บ่ยังอีกอยู่บ่
สิเอาให้เจ้าได้
บ่ได้เอาไว้บ่มีอยู่บ่
ยังยัง
ยังอยู่บ่
ยัง
เออ โอ้ยุงหลายแท้นี่เนาะ
ผักบ่แซนเอามากินช่วยกัน
อยู่แป้นลูกไปมาอยู่แป้นกินข้าว
อยู่มาอยู่มาอยู่ครบมาอยู่แจ้งพี่ละ
เจ็บคอ
เจ็บคอมาอมยา
ฮะ
เจ็บคอบัดนี้
เจ็บคอ
คุณหมออยากหาเลย
ให้พี่ ให้พี่ไว้ลูกแหละ
มัน ยาแก้อักเสบอันว่าเม็ดสีชมพูอะผมจะกินได้บ่เนาะ ห้าออกรถปวดห้าแล้วก็ห้าออกรถห้าออกมันก็จังบ่ปวดอีก
เห็นบ่เคยอย่ามอง มันทาคอมัน
ได้อยู่ อย่ามองเยอะอย่ามองเขา
เออ
อยู่
น่าหันแล้ว
<laughs> เพราะว่าลำบากมันพิษยาแผลส่วนหลายมันเฮากินมันก็อย่างนั้นแหละลำบาก
แม่น
มันอยากพิษเลย
กินบ่ยาแช่
เออกินยาแช่เนี่ย ยาดีวินน่ะ
มันกินบ่ได้มันเป็นเทื่อปีนี้นะ
เออบ่
แม่น
อันว่าน้ำอันนี้บ่
เพราะมันอยากไป
กินน้ำส้ม
น้ำหวาน
ตู้เลย
หลายน้ำหวาน
โอ้ยเนาะ
ไป
ไป
พูดไปละทาง พูดไปทางทางลูกยังหลาย
กินข้าวทะนะทะนะกัน
ไปยังหลายเลย
อยู่ท้องอะลูก
มันบนหักกันนั่ง
นี่พูดห้างห้าคันนี่ยุ่งได้ทางนั้น
มันยุ่งเลย
<laughs>
ยุ่งให้วัดอยู่ไว้ไหม
ให้จะอ่อนแอต้องแข็งต้องนั้น
อ่อน เพื่อนใหม่
ตั้งใจแหละวะ
ไปไหม
หรือว่าให้ว่าพาไปบ่ พามาบ่
ชม
นี่ไปหาหมอบ่ล่ะ
<laughs> เออ
ยังญาติแล้วบ่
มาจ้ะ
แพ้ไปแล้ว
เออ
เอา
ลุกไปนี่ไหม
มา
ลุกไปนั่งลุกไว้
นั่งไป เอา
นั่งได้มึงห่างอ่ะ
หักนะหักทางนี้ทางแฟนสิ
มึงกินยาลงมันก็เศร้าลูก ไปนั่งอยู่วังเป็นไว้
ติดท้อง
<laughs> โอ้ยเนาะ
เป็นบันไดได้ยากได้อีนี่นะ
แล้วก็ปูนท้อง
เออ
ก็เข้ามีในท้องนะ
เป็นบันไดได้ยาก เจ้ากูเทื่อไปหมอเอาไปคลินิกก็ปั๊มเอา
อืม
ก็สิปั๊มเอามันบ่ให้แทงมันหน่อยยันเจ็บ
<laughs> โอ้ยมันก็เจ็บแน่แหละเนาะสิบ่ได้เจ็บเลย
หากก็บ่ได้โดนดอกแทงจับเข็มนึงเนี่ยก็เช้า
อ่า คิดง้อนะว่าได้ก็เนาะ
แม่น
คิดง้อ
คือง้อ
อ๋อพอดีนะเห็ดเจ็บขอโทษ
อะไรแบบนั้นนะ
โอ้ยุงลายดีอันนี้เนาะ
ลายแล้วมันมีตัวใหญ่ติดยองยอง
ไปซะเดี๋ยวจัง เดี๋ยวสิกลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ
เลย
ก็บ่มีหยังหรอกมื้อนี้ก็มานี่แหละมาจ่ายเงินค่านี่เพิ่นนี่แหละครับ มาแวะมาเยี่ยมเบิ่งก่อนว่า
เลย
มาเยี่ยมมาถามเบิ่งก่อนว่าเป็นจังได๋นอนเรือนใหม่
โดย
มานอนมาถามว่า
โดย
มาดีอยู่เจพี่บาดนี้แฮ่งคัก เอ้ย อาจารย์ฮู้แล้วบ่นี่
ยัง มันหากะเป็นนี่
กำลังเป็นนี่เนาะ
เลย
เอากินยาลงไปสักหน่อยก็เซาดอกได้
เลย
สักหน่อยก็เซาบ่เป็นหยังดอกเนาะ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ก็เป็นธรรมดาของเด็กน้อยเป็นไข้เป็นหนาว <sighs> เนาะมีแต่ว่าฉันสิได้เดินทางกลับ แวะมาเล่นนำน้องเตี้ยเพิ่นมื้อนี้มาจ่ายเงินค่าเต้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เต้นน่ะก็500,000นี่แหละพี่น้องเอ้ย500,000จ่ายเพิ่นไปแล้วเรียบร้อยเนาะมีแต่สิได้เดินทางกลับ แล้วก็ไปมาถามน้องเตี้ยเพิ่น เอาสำหรับคลิปนี้เนาะทางบ่แสนลำลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่เด้อยุงหลายพี่น้องเอ้ยเนาะแฮ่งอยู่ไปแฮ่งยุงหลายซับ พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังติดตามเนาะแล้วก็ทางน้องเตี้ย เฮือนซาน จนแล้วจนทั่วพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณทางพระอาจารย์เนาะที่ว่าได้ ชดช่วยทางลูกศิษย์ลูกหา พระอาจารย์พร้อมเด้อเนาะที่ว่าได้เฮ็ดได้สร้างให้จนแล้วจนทั่วพี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ